สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ คำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ <laughs> อ่ะ อันนี้มาวินนะ ถ้าไม่ไม่วินก็ไม่ได้นะคะทุกคน เก้าสองศูนย์ นี่ไง เก้าสองศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ สามหก อืม รวยบลารวยบลา
ยกรถไปนั่นหนึ่งเนี่ย รถมีสู สูผู้กองแบบ บอกมันมาแล้ว
วิ่งรูด หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด กับศูนย์หกไว้หน่อยทุกคน หนึ่ง
ไม่ใช่ขโมยใช่ไหมพี่ หรือว่าขโมยล่อนก ไม่ได้กี่ไปดู มันเขียนวิพารถยก นึกว่าขโมยไปยกรถ
อะไรพี่ยักษ์
รถผู้กองที่ก็จับไว้คดียาไง
ทำไม
มาเอาแล้วมันเขียนว่าวิพารถยก
อ๋อ
นี่แหละ กำลังยกออกมานี่แหละ รถอีซูผู้กองหันที่เขาจับคดียาไว้อะ
ไอ้ถูกคันนั้นน่ะ
เออจะลากออกมานี่แหละวิพารถยกมันเขียนไว้
ไม่ใช่แล้วก็คลองสันแกก็ไปคุยเองมาเจียงกันมั้ง
มันนานมากเหรอป๋า
ก็มันคดีอ่ะ มันกะมันจะมา
แล้วมึงเล่าวะเนี่ย
มันกะจะมาเอาอยู่ รถคดียาคลองสัน
หนักก็ก็นั่นนั่นนี่เลยกับล้อ
เฮ้ยว่างๆวะไม่ไป
เน้นนะจ๊ะ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดก็ได้ไปแล้วนะคะ
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ไม่ใช่
ไอ้พวกเนี้ยชอบเห็นรถจอดนานมันไม่ยกมันมีนะอย่างเมื่อก่อนนะสามคันที่โดนที่ผมไปจับกันมาเมื่อก่อนนะสามคันแม่งไปยก
ใช่ใช่มีมี เดี๋ยวก็ออกมาเลยเดี๋ยว
ขีดเส้นใต้ไว้คือเน้นนะคะทุกคนสี่หน่อยนะ
เมื่อก่อนที่ไปยกไอ้เนี่ย สวนสวนจตุจักรอ่ะ
แต่ว่า
กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะทุกคนขอให้โชคดีนะ
ที่สวนจตุจักรเมื่อก่อน
ถ้าไปหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เด่นหนึ่งกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ อ่า ขอให้โชคดีนะคะ
นี่แหละรถสีขาวขาวที่สูง